ชาวมาเลย์เที่ยวไทย แต่ดันบ่นว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ซะอย่างนั้น แต่ก็งงอยู่นะว่าทำไมคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่การท่องเที่ยวน่ะเป็นที่นิยมกว่ามาเลเซียมากๆ เป็นคำถามที่มีคนโพสต์ในกลุ่มของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย Travel in Thailand เมื่อมีชายชาวมาเลเซียคนหนึ่งได้ตั้งคำถามจากการเดินทางไปที่ประเทศไทยทำไมเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในภูมิภาค กลับมีผู้คนสื่อสารภาษาอังกฤษได้น้อยขนาดนี้ สิ่งแรกที่ค่อนข้างประหลาดใจเมื่อไปถึงประเทศไทยคือ พวกเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวสูงกว่ามาเลเซียอยู่แล้ว มีชาวต่างชาติเข้ามาอย่างมากมาย แต่ในหลายพื้นที่เหตุใดไทยถึงยังมีผู้คนที่ยังไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันเป็นส่วนที่ทำให้การท่องเที่ยวพัฒนาขึ้นนะ แต่แปลกใจที่ทำไมผู้คนมากมาย ไม่ได้มองการเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เติบโต และก็พัฒนาการสื่อสารให้ได้ทั่วประเทศเลย มันอาจจะสร้างความนิยมได้มากกว่านี้ เราออกทริปมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปทางตอนเหนือของไทย ไปที่จังหวัดแห่งหนึ่งพบว่าแม้แต่ร้านอาหารโดยทั่วไปที่อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว ก็ยังไม่สามารถสื่อสารภาษากับเราได้เลย มันน่าแปลกใจมากๆ ประเทศของพวกเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกแล้วนะ เหมือนว่ายังมีผู้คนอีกจำนวนมาก ที่ยังไม่ปรับตัวสื่อสารภาษากับต่างชาติได้เลย ในขณะที่ความเห็นอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นในแนวทางที่ไม่เห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์ ก็บอกว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษได้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยตรงขนาดนั้น จะเห็นได้ว่าแม้แต่ฝรั่งเศสหรือแม้แต่ญี่ปุ่น ผู้คนแทบจะไม่สื่อสารภาษาอังกฤษกันเลย แต่ความน่าสนใจของการท่องเที่ยวมันอยู่ที่วัฒนธรรมที่นำเสนอออกไป culture ที่นำเสนอออกไป ประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายที่ดึงดูดได้มากกว่ามาเลเซีย นั่นจึงทำให้พวกเขาเป็นที่นิยม อันที่จริงถ้าหากคุณไปที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีชาวต่างชาติ ที่เข้าไปท่องเที่ยวจริงๆ ก็จะพบว่าคนไทยในพื้นที่นั้นๆ ก็จะสามารถสื่อสารภาษากับคุณได้ตามปกติ แต่ถ้าหากคุณไปยังพื้นที่ที่ผู้คนไม่ค่อยได้เจอกับชาวต่างชาติมากนัก นั่นจึงทำให้คนไทยโดยทั่วไปไม่ค่อยได้มีการฝึกการสื่อสารกับต่างชาติ มันก็ไม่แปลกนะที่คนไทยในหลายพื้นที่พวกเขาจะใช้ภาษาของตนเอง นั่นเพราะว่าเมืองไทยมีภาษาของตนเองที่แข็งแกร่งมากๆ ถ้าไม่เจอชาวต่างชาติบ่อยครั้งจริง ๆ คนไทยโดยทั่วไปก็จะไม่ได้สื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเลย ชาวมาเลคนถัดมาก็เข้ามาตอบกลับเช่นกันก็บอกว่า ประเทศไทยใช้ภาษาอังกฤษกันน้อยจริง ซึ่งต่างจากในมาเลเซียที่เราใช้กันตั้งแต่ระบบการศึกษา จนหลาย ๆ คนในมาเลเซียเติบโตพร้อมกับการสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในชีวิตประจำวัน อันที่จริงคุณต้องทำความเข้าใจในความแตกต่าง ถ้าหากคุณไปในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติไปในไทย ประเทศไทยก็จะเป็นแบบท้องถิ่นดั้งเดิมมากๆ พวกเขาใช้ภาษาของตนเอง แต่จากการที่ผมไปที่ภูเก็ต ผมก็พบว่าคนไทยโดยทั่วไปก็ใช้ภาษาอังกฤษกันได้แทบทุกคนที่เจอนะในภูเก็ต เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วย ในกรุงเทพมหานคร เมืองที่พัฒนามากๆของไทย ก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้โดยทั่วไปมากกว่า แต่ถ้าหากไปยังเมืองเล็ก ๆ ที่อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ออกไป นั่นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ใช้ภาษาในชีวิตประจำวันเลยทำให้ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ จากนั้นประเด็นมันก็ขยายขึ้นไปอีกหลังจากผู้ตั้งโพสต์ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็น ที่ผมตกใจเพราะตอนนี้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากแล้วนะสิ แต่ทำไมประชากรถึงยังไม่ปรับตัวกับการมาของนักท่องเที่ยวต่างชาติเลย คุณยกตัวอย่างฝรั่งเศสมานั่นมันคนละกรณีกัน นักท่องเที่ยวหลายคนไปที่ฝรั่งเศส พวกเขาก็เปิดใจให้กับภาษาฝรั่งเศส และยังเปิดใจให้กับการสื่อสารกับคนท้องถิ่นที่นั่น แต่การมาประเทศไทยมันคนละกรณีกัน ประเทศไทยอยู่ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอยู่ไกลออกไปจากในโซนยุโรปมากๆ มันต่างกันนะ พวกเขาไม่ได้พร้อมที่จะมาเรียนรู้ภาษาไทยอะไรขนาดนั้น สำหรับประเทศไทยไม่ใช่ว่าชาวต่างชาติทุกคนจะต้องเรียนรู้ มันเป็นกรณีที่แตกต่างกันเลย นั่นจึงทำให้ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นหลักกับต่างชาติอยู่ดี ผมคิดว่าในเมืองไทยน่าจะบรรจุภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างทางการได้แล้วนะ เพราะว่าการท่องเที่ยวนั้นก็เฟื่องฟูในระดับโลกแล้ว มันควรจะเป็นอย่างนั้นได้แล้ว ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าภาคการท่องเที่ยวของไทย มีผู้คนในทุกพื้นที่สามารถสื่อสารกับต่างชาติได้ การท่องเที่ยวของประเทศไทยจะเติบโตได้อีกมากแค่ไหน ผมอยากเห็นเพื่อนบ้านเติบโตไปมากกว่านั้นนะ ในภูมิภาคนี้ก็จะได้มีประเทศเจริญเจริญหลาย ๆ แห่งมากขึ้น ถ้าคนในพื้นที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกันได้หมด เรื่องนี้ผมมองว่าไทยจะเติบโตมากกว่านั้นได้อีก ไทยมีการท่องเที่ยวที่โด่งดังอยู่แล้ว แล้วมันทำเงินได้มากกว่านี้อีก ถ้าทุกคนสามารถสื่อสารกับต่างชาติได้ ความเห็นถัดมาก็เข้ามาโต้แย้งโดยก็บอกว่า ฟิลิปปินส์คือตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนในภูมิภาคนี้เลย ประเทศอย่างฟิลิปปินส์มีผู้คนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีกว่าประเทศไทยแทบทุกคนแทบทุกพื้นที่แทบทุกภูมิภาค แต่จะเห็นได้ว่าความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวของฟิลิปปินส์นั้น กลับไม่ได้เข้าใกล้ในระดับที่ไทยทำได้เลย อีกทั้งยังถูกไทยทิ้งห่างไปอีก ภาษาอังกฤษมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ประเทศไหนก็อยากทำได้แบบไทยทั้งนั้น แม้แต่มาเลเซียเองจะเห็นได้ว่า มาเลของเราก็มีต้นทุนที่มีการพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยวที่จะทำได้เหนือกว่าไทยซะด้วยซ้ำแม้กระทั่งเรื่องของภาษาอังกฤษ แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเอาชนะด้านความนิยมจากไทยไม่ได้เลย จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็ได้เข้ามาตอบกลับความเห็นเพิ่มเติมก็บอกว่า ฟิลิปปินส์ยังเทียบกับไทยไม่ได้ในเรื่องของความนิยม เพราะพวกเขามีปัญหาเรื่องของความยากจนต่างหาก รวมไปถึงปัญหาต่างๆ มากมายที่ทำให้ฟิลิปปินส์ไม่สามารถมีเวลามากพอที่จะมาพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ให้เติบโตแบบไทยได้ อีกทั้งการเดินทางในฟิลิปปินส์ก็ยังไม่ได้สะดวก น่าเสียดายผมคิดว่าฟิลิปปินส์อาจจะทำได้ดีกว่าไทยเพราะภาษาอังกฤษที่พร้อมกว่า รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามไม่ต่างจากไทย แต่ประเทศแห่งนั้นมีปัญหาเยอะเกินไป ถึงแม้จะสื่อสารภาษาได้กันแทบทุกคน แต่ปัญหาของพวกเขานั้นทำให้การท่องเที่ยวยังไม่เติบโตเท่าที่ควรจะเป็น แม้แต่การเดินทางในประเทศเองก็ยังไม่สะดวกเลย การเดินทางของผู้คนในประเทศก็ยังทำได้ไม่ดี แล้วนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกได้อย่างไรกัน นั่นคือปัญหาของฟิลิปปินส์ สำหรับมาเลเซียการที่คุณบอกว่ามาเลมีต้นทุนที่พัฒนาการท่องเที่ยวได้สูงกว่าไทย มันก็ถูกต้องอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ความแตกต่างคือมาเลเซียไม่สามารถสร้างการท่องเที่ยวที่ไร้ข้อจำกัดแบบที่ไทยทำได้ ต้นทุนของมาเลเซียคือการเดินทางที่สะดวก รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม อีกทั้งยังมีผู้คนที่สามารถสื่อสารกับต่างชาติได้ในทุกพื้นที่ แต่ความแตกต่างคือ เราไม่ได้มีเมืองแบบที่เป็นได้แบบพัทยา ไม่ได้มีเมืองที่น่าสำรวจได้แบบกรุงเทพ หรือแม้กระทั่งเมืองที่น่าไปพักผ่อนมากๆแบบที่ภูเก็ตเป็น นั่นคือความแตกต่าง เราไม่สามารถจะมีเมืองที่มีความบันเทิงได้อย่างเต็มรูปแบบอย่างพัทยาของไทยแน่นอน แต่ผมเชื่อว่ามาเลเซียยังคงมีต้นทุนที่ดีกว่า แต่เราไม่สามารถทำเมืองแบบนั้นได้จริงๆ ความเห็นต่อมาก็บอกว่า การที่มาเลเซียทำเมืองที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงแบบพัทยาหรือแม้แต่กรุงเทพของไทยไม่ได้ นั่นแหละคือต้นทุนที่มันขาดหายไปของมาเลเซียเลย และก็ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของมาเลเซียเติบโตได้น้อยกว่าไทย ถ้าคุณไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณลองเดินไปถามชาวตะวันตกสัก10คนดู ผมเชื่อว่า9ใน10คนจะเลือกไปที่กรุงเทพเมืองที่เป็นแบบกรุงเทพมากกว่าที่จะมาอยู่ในเมืองสักแห่งในมาเลเซียที่ผู้คนพูดภาษาอังกฤษเก่งกันมากๆ พวกเขาสนใจเมืองแบบกรุงเทพมากกว่า พวกเขาสนใจเมืองแบบพัทยามากกว่า การท่องเที่ยวมันไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาแล้ว ไม่เช่นนั้นสิงคโปร์ก็คงจะเป็นที่นิยมมากกว่าไทยไปได้มากกว่านั้นอีก เพราะว่าสิงคโปร์ก็สามารถสื่อสารกับต่างชาติได้หมด แต่การท่องเที่ยวมันคือความเป็นเอกลักษณ์ความบันเทิงความสนุกความสุขความประทับใจทุกอย่างรวมอยู่ที่เดียวกัน ซึ่งการใช้ภาษาอังกฤษที่ยังไม่แพร่หลายของไทยนั้น มันเป็นอุปสรรคที่เล็กน้อยมากๆเลยต่อการเติบโตในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แน่นอนคุณอย่าลืมว่าคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยอยู่แล้ว ยังไงพวกเขาก็สามารถสื่อสารภาษาได้อยู่ดี ในขณะที่คนสื่อสารไม่ได้ พวกเขาอาจจะอยู่ตามพื้นที่ที่อยู่รอบนอกออกไป ที่มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว ซึ่งก็มีน้อยมากๆที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางออกไป สำหรับนักท่องเที่ยวเอง ถ้าออกไปในพื้นที่รอบนอกของไทยที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว มันก็จะให้ความรู้สึกที่ดูเป็นความสนุกไม่น้อยกับการผจญภัยที่ต้องพยายามจะสื่อสารกับคนท้องถิ่นให้เข้าใจให้ได้ ผมคิดว่าในกรณีของคุณ คุณยังไม่ควรที่จะไปพื้นที่นอกแหล่งท่องเที่ยวของไทยนะ ผมคิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับวัฒนธรรมที่แตกต่าง และการปฏิบัติของผู้คนที่อยู่ในจุดที่แตกต่างกัน อย่าคาดหวังให้ผู้คนในไทยต้องมาพูดภาษาอังกฤษกับคุณเลย เพราะนั่นจะทำให้คุณไม่ได้สัมผัสถึงความเป็นเอกลักษณ์ในความเป็นแบบของไทยอย่างแท้จริง ความเห็นจากชาวมาเลคนอื่นๆ ก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วยเช่นกันบ้างก็บอกว่า ถ้ากังวลว่าจะสื่อสารภาษาอังกฤษกับคนท้องถิ่นแล้วไม่เข้าใจก็ แนะนำให้คุณไปเที่ยวเฉพาะในหาดใหญ่ก็พอละ ไปเที่ยวที่ภูเก็ตไปเที่ยวพัทยาหรือว่าเมืองที่มีต่างชาติเข้ามาเยอะ คุณต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลานะ ถ้าอยู่ในเมืองท่องเที่ยวยังไงก็มีคนพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว คุณจะว่าแต่ประเทศไทยเลยมาเลเซียในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจริงที่ผู้คนใช้ภาษาในท้องถิ่น ผู้คนเหล่านั้นก็ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วอะไรขนาดนั้น มาเลเซียก็ยังคงมีแบบนั้นอยู่เหมือนกัน ผมคิดว่าเพราะฉะนั้นการที่อยากสื่อสารเข้าใจได้ คุณต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลา แต่ถ้าไปในพื้นที่ที่เป็นเฉพาะถิ่นจริงๆอ่ะคุณควรจะมีล่ามแปลภาษาไปด้วยถ้าซีเรียสในเรื่องของการสื่อสาร มันไม่ควรจะไปที่จังหวัดเล็กๆของพวกเขาเลย ซึ่งต้องเข้าใจว่าอยู่ห่างไกลเมืองใหญ่ การมาตัดสินว่าที่นี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้โปรดอย่าลืมว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยนั้น มักจะเกิดขึ้นในเมืองใหญ่เสียเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นปัญหาของคุณคือถ้าซีเรียสในเรื่องของภาษา ก็ควรจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆของไทย มีคนสื่อสารกับคุณได้อย่างแน่นอน โดยเจ้าของโพสต์นะครับก็เข้ามาชี้แจง โดยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดปัญหาประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายนะครับ เขาก็บอกว่า คือเขาก็คาดหวังว่าถ้าทุกพื้นที่ในไทย ก็อย่างที่เขาบอกไปนะครับถ้าทุกพื้นที่ในไทยสามารถสื่อสารได้เนี่ย มันจะเติบโตกว่านี้มากๆเลยอันนี้คือในมุมของเขานะครับเขาก็บอกว่าเขาคิดในเชิงบวกนะครับว่า มันจะเติบโตได้มากกว่านี้ก็แค่นั้น ไม่ได้บอกว่าผมมีปัญหากับการสื่อสารของคนไทยแต่อย่างใดเลย แต่ถ้าสื่อสารได้ทุกพื้นที่คิดดูแล้วกันว่า อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยจะไปได้แทบทุกพื้นที่ เพราะว่าเป็นความแปลกใหม่สำหรับชาวตะวันตกอยู่แล้ว ยังไงก็ขายได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ว่าแต่มีผู้คนที่สื่อสารกับพวกเขาได้ คนก็จะไปกันมากขึ้นก็แค่นั้นสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ หรือถ้ามีหัวข้อไหนที่อยากให้เล่านะครับ เกี่ยวกับประเทศไหนพูดถึงประเทศไหน บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะนำมาแปลแล้วก็มาเรียบเรียงเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับรับชมครับ